สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะคะ เหรียญรุ่นเสมา 100 ปี หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ปลุกเสกด้วยกัน 4 วาระ วาระที่ 1 31 กรกฎาคม ปี 64 วาระที่ 2 15 ตุลาคม ปี 64 วาระที่ 3 7 พฤศจิกายน ปี 64 และวาระที่ 4 11 พฤศจิกายน ปี 64 ที่ระลึกฉลองอายุครบ 100 ปี ถวายปัจจัยให้กับหลวงปู่จำนวน 10 ล้านบาท ร่วมสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำและสร้างโรงพยาบาล รุ่นนี้นะคะ เสมา100 ปี ด้านหลังมีด้วยกันทั้งหมด 2 พิมพ์ มีหลังพัดยศและหลังยันค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเช่าบูชารุ่นเสมา 100 ปี สามารถติดต่อกับไมค์ได้นะคะ โดยไมค์จะขึ้นข้อมูลในการติดต่อไว้ที่ด้านบนนะคะ